เซนเมดจำกัดมหาชนนะครับ ทางกระทรวงสาธารณสุขขอขอบคุณผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านครับที่เห็นความสำคัญและบริจาคมาในโอกาสนี้ครับและในวันนี้ครับตัวเลขของผู้ติดเชื้อเนี่ยครับก็ลงมาเรื่อยๆนะครับในวันนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยแปดสิบแปด แต่ว่ามีผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด คนต้องขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวผู้สูญเสียมาณที่นี้ครับแล้วก็ในสถานการณ์ที่การติดเชื้อลดลงเรื่อยๆนะครับการบริหารจัดการเตียงก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับว่าขณะนี้ในสถานการณ์ที่ผู้ติดเชื้อรายใหม่ลดลงแต่ว่าเรื่องของเตียงจริงๆแล้วขณะนี้เป็นอย่างไรนะครับไม่ว่าจะเป็นเตียงที่สำหรับผู้ป่วยสีเขียวหรือว่าในกลุ่มสีเหลืองสีแดงนะครับโดยเฉพาะกลุ่มที่อยู่ ไอ ซี ยู ตอนนี้เป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาฟังกันรายละเอียดนะครับว่าเป็นอย่างไรโดยท่านอธิบดีกรมการแพทย์ครับนายแพทย์สมศักดิ์ อรรฆศิลป์กับประเด็นเรื่องของการบริหารจัดการเตียงในช่วงนี้ว่ามีความคืบหน้าอย่างไรครับและในช่วงนี้พบกับท่านอธิบดีกรมการแพทย์ครับ
ครับสวัสดีครับ พี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่านนะครับ ในช่วงนี้เหมือนที่คุณหมอเอกชัยนะครับ ท่านโฆษกของกรมอนามัยได้เรียนไปแล้วนะครับว่าสถานการณ์ก็ดูเหมือนว่าจำนวนผู้ติดเชื้อจะน้อยลงนะครับ ผมย้ำอีกครั้งนะครับที่เมื่อกี้คุณหมอเอกชัยได้นำเรียนไปนะครับ ผู้ป่วยที่ติดเชื้อเพิ่มวันนี้ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน คนนะครับจากการตรวจ พี ซี อาร์ นะครับถ้าบวกกับ เอ ที เค ก็จะมีรายงานประมาณสัก สองพัน กว่าคนนะครับซึ่งในบางส่วนของ เอ ที เค เนี่ยอาจจะมีการทำ พี ซี อาร์ ซ้ำไปแล้วแต่ตัวเลขก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ มีคนถามว่าเตียงเป็นยังไงบ้างนะครับ ขออนุญาตถ้าเป็นเตียงทั่วประเทศนะครับตอนนี้ที่เราดูเนี่ยก็ยังจะมีความตึงตัวอยู่ที่กรุงเทพมหานคร แล้วก็ในเขตรอบๆของกรุงเทพมหานครนะครับ ภาคอีสานตอนนี้ก็มีจำนวนผู้ป่วยครองเตียงขึ้นไปบ้างบางส่วน ผมขออนุญาตฉายภาพมาดูที่จุดที่ยังค่อนข้างจะมีปัญหาคือกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ ก็พี่น้องประชาชนจะเห็นจากกราฟถ้าทางซ้ายมือเนี่ย นะครับจำนวนผู้ป่วยที่ ไม่มีอาการที่เป็นสีเขียวเข้มนะครับที่เขียนว่า asymptomatic บวกกับผู้ป่วยสีเขียวอ่อนๆนะครับ กราฟตัวบนขึ้นมาเนี่ยก็จะเห็นว่า ตัว mild case กับตัว asymptomatic คือคนไข้ที่ไม่มีอาการหรือคนไข้ที่มีอาการน้อยๆ นะครับตัวเลขก็ยังจะอยู่ที่ประมาณสัก ประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จริงๆก็ต้องบอกว่าสัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคนไข้ที่เป็นสีเหลืองในกราฟอาจจะดูไม่ค่อยชัดนักนะครับ moderate case เนี่ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคนไข้ที่เป็น severe นะครับที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจเนี่ยก็ประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขยังคงอยู่ประมาณนี้ แม้จะมี Delta variant นะครับเข้ามาก็ยังอยู่ประมาณนี้นะครับ ท่านรวมคนไข้ที่ครองเตียงอยู่ทั้งหมดนะครับถ้าพี่น้องประชาชนบวกตรงนี้จะอยู่ที่ประมาณสัก สี่หมื่น กว่ารายนะครับ ประมาณสัก สี่หมื่นสองพัน สี่หมื่นสามพัน นะครับอันนี้คือคนไข้ที่ครองเตียง อยู่ในโรงพยาบาลหรือถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยจะเป็น hospital นะครับที่ส่วนใหญ่จะอยู่ในทางภาคของเอกชนนะครับถ้ามาดูในส่วนของผู้ป่วยที่เสียชีวิตนะครับแล้วก็ใช้เครื่องช่วยหายใจก็จะเห็นว่าแนวโน้มตัวเลขที่ผู้ป่วยใส่ท่อช่วยหายใจดูเหมือนว่าดีขึ้นนะครับลดลงผู้ป่วยเสียชีวิตก็ดูเหมือนว่าแนวโน้มจะลดลงนะครับในกรุงเทพและปริมณฑล นะครับเมื่อก่อนกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยช่วงที่ระบาดมากๆตอนจำนวนผู้ป่วย สองหมื่น กว่าเนี่ย ผู้ป่วยเสียชีวิตจะอยู่ในกรุงเทพปริมณฑลเกินครึ่งแต่ตอนนี้จะน้อยกว่าครึ่งละและถ้าเฉพาะกรุงเทพเนี่ยตัวเลขเมื่อเช้าเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งในหกหรือหนึ่งในเจ็ดของประเทศแล้วนะครับ ถามว่าผู้ป่วยที่อยู่นอกโรงพยาบาลอยู่ที่ไหนบ้าง อันนี้เป็นตัวเลขจากสปสชนะครับที่ดูในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ว่าตั้งแต่เราใช้นโยบายการ ที่แยกกักตัวผู้ป่วยอยู่ที่บ้านนะครับหรือ Home Isolation เราพบว่าตอนนี้ผู้ป่วยสะสมที่เป็น Home Isolation เนี่ย เก้าหมื่น กว่าคนละ นะครับแล้วก็จำหน่ายไปแล้วประมาณกับ สี่หมื่น ยังอยู่ในระบบ ห้าหมื่น จำนวนผู้ป่วยใหม่วันนี้นะครับที่อยู่ทางซ้ายมือตัวบนที่เป็นแดงๆเนี่ย เมื่อก่อนเคยขึ้นไปถึงวันละหลายพันนะครับตอนนี้อยู่ที่สามร้อยแปดสิบเจ็ดคนนะครับเป็นตัวเลขที่เราได้มาเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็จำนวน Home Isolation ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับไม่เกินห้าร้อยในช่วงหลังๆ ก็ต้องขออนุญาตนำเรียนว่าโดยส่วนใหญ่ ผมย้ำอีกครั้งนะครับผู้ป่วย Home Isolation ที่อาการแย่ลงและต้อง refer มาที่โรงพยาบาลเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เราพบในช่วงหลังๆนะครับต้องขออนุญาตนำเรียนตรงๆก็คือมีผู้ติดเชื้อบางราย นะครับที่ใช้มาตรการ Home Isolation แล้วเนี่ยพออาการแย่ลงยังไม่ชัดเจนนักเนี่ยเราอยากให้มาโรงพยาบาลปรากฏว่าผู้ป่วยไม่อยากมานะครับอันนี้ก็เป็นจะบอกว่าเป็นความสำเร็จในการ implement home isolation ก็ว่าได้แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องขออนุญาต ย้ำอีกครั้งนะครับสำหรับผู้ติดเชื้อถ้าอาการแย่ลงจริงๆเนี่ยขอให้ฟังคุณหมอหรือพยาบาลที่เทเลไปคุยวันละสองครั้งนะครับถ้าแนะนำว่าขอให้มาที่โรงพยาบาลเถอะก็อยากให้กลับมานะครับโดยเฉพาะคนไข้ที่มีออกซิเจนในกระแสเลือดลดนะครับเรายังไม่อยากตอนนี้เตียงสีเหลืองในโรงพยาบาลหรือใน hospital เนี่ยว่างนะครับ อันนี้ก็คงขออนุญาตนำย้ำนำเรียนย้ำอีกครั้งนะครับว่าถ้าจำเป็นต้องกลับเข้ามารับการรักษาไม่ว่าจะเป็นที่ hospital สีเหลืองหรือโรงพยาบาลก็ตามเนี่ยอยากให้มานะครับ อันนี้ก็เป็น มาตรการอีกอันหนึ่งนะครับในเรื่องของ community isolation อย่างที่ผมนำเรียนไปแล้ว ถ้าถ้าแยก เจ็ดอย่างไม่ได้ที่บ้าน home isolation เราเคยบอกไปแล้วนะครับแยกกินแยกอยู่แยกนอนนะครับแยกใช้แยกทิ้งแยกห้องน้ำแยกอากาศนะครับแยกอากาศคือการใช้แมสนะครับตลอดเวลา ถ้าแยกเจ็ดแยกไม่ได้เนี่ยก็มาทำการ แยกกักที่ศูนย์พักคอยหรือ community isolation กรุงเทพมหานครตอนนี้พี่น้องประชาชนจะเห็นนะครับเตียงว่างมากกว่าครองเตียงเยอะเลยครับ เจ็ดพัน เกือบเกือบสี่ร้อยเตียงเนี่ยเตียงว่างเกือบเกือบ หกพัน เตียงมีครองเตียงประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เตียงผู้ป่วยใหม่เข้ามาเนี่ยก็ประมาณที่ community isolation ประมาณวันละร้อยนะครับช่วงนี้ ก็จะเห็นว่า มาตรการที่ดูแลที่ community isolation ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่จะช่วยในเรื่องของการบรรเทาเบาบาง ปัญหาความแออัดของเตียงและจะเห็นว่าตั้งแต่ดำเนินการมาเนี่ยสะสมไปแล้วเกือบ หนึ่งหมื่นหกพัน ยังไม่มีผู้ป่วยเสียชีวิตที่ community isolation เลยนะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกภาคส่วนที่ช่วยกันจริงๆกรุงเทพมหานครเป็นหลักตรงนี้นะครับแล้วก็มีภาคประชาสังคมที่ไปช่วยกันดำเนินการมีทั้งโรงพยาบาลของรัฐ จริงๆแล้วทุกส่วนเลยนะครับโรงพยาบาลโรงเรียนแพทย์โรงพยาบาลของกทม โรงพยาบาลกรมการแพทย์ทหารตำรวจแม้กระทั่งโรงพยาบาลเอกชนนะครับที่ไปช่วยดำเนินการในส่วนของ Community Isolation นอกเหนือจากนั้นยังมีกลุ่มประชาสังคมที่ไปช่วยกันทำนะครับหลายท่านคงเคยได้ยินละที่ไปทำศูนย์พักคอยไม่ว่าจะเป็นคุณตันคุณไดนะครับหรือภาคส่วนอื่นๆปตท.นะครับที่เป็นองค์กรที่ไปช่วยกันทำก็ต้องขอบคุณนะครับที่เรามาร่วมแรงรวมใจกันนะครับในเรื่องการทำงานตรงนี้ ถัดมาเป็น Community Isolation อีกส่วนหนึ่งที่ทางกรุงเทพมหานครยกระดับขึ้นมานะครับเป็นเหมือนกับ ถ้าทาง Community Isolation เรียกว่า ซี ไอ plus คือ ซี ไอ บวกแต่ว่าในหลักการที่กรุงเทพมหานครเรียกก็จะเป็นเหมือนกับโรงพยาบาลสนามประจำกลุ่มเขตนะครับว่าเรามีโรงโรงพยาบาลสนามประจำกลุ่มเขตอีกแปดโรงพยาบาลประจำหกกลุ่มเขตที่ยกระดับขึ้นมาที่สามารถดูแลผู้ป่วยสีเหลืองได้นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่ถ้าพี่น้องประชาชนดูเนี่ยก็จะเห็นว่าตอนนี้นะครับเตียงที่ว่างก็ยังมากกว่าผู้ป่วยทั่วไป ก็เรียนยืนยันว่าได้ว่าสถานการณ์ในกรุงเทพและปริมณฑลตอนนี้ค่อนข้างจะดีขึ้นนะครับถ้าเปรียบเทียบกับในช่วงเมื่อหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับตัวชี้วัดอีกส่วนหนึ่งครับที่เป็นตัวชี้วัดที่ค่อนข้างไวนะครับก็คือที่ศูนย์นิมิบุตรนะครับหลายท่านคงพอรู้จัก ที่เราใช้เป็นศูนย์แรกรับและส่งต่อก็คือถ้าผู้ป่วยนะครับ ไม่ในช่วงที่หาเตียงไม่ได้เนี่ยบอกไม่รู้จะไปที่ไหนขอให้ติดต่อไปที่ศูนย์นิมิบุตร ถ้าพี่น้องประชาชนดูนะครับเราเปิดดำเนินการจริงๆตั้งแต่สามสิบเมษายนแต่อันนี้ตัดมาตอนสิบสี่มิถุนาเพราะว่าเราปิดทำการห้าวันในช่วง Big Cleaning Day ไป พอมาเปิดใหม่ เส้นประนี่จะเป็นความจุของเตียงที่ นิมิบุตรที่เราเผื่อไว้สองร้อยเตียงพี่น้องประชาชนจะเห็นนะครับว่ากราฟจะขึ้นไปสูงเนี่ยในช่วงตั้งแต่กรกฎามานะครับพอสิงหาเริ่มมาปลายเดือนเนี่ยกราฟจะค่อยๆลงมาแล้วนะครับที่เห็นเนี่ยจำนวนการครองเตียงนะครับสีดำเนี่ยเคยขึ้นไปสูงสุด นะครับสามร้อยห้าสิบเตียงนะครับวันที่ประมาณไปปลายเดือนกรกฎาคมซึ่งเป็นช่วงที่บริหารจัดการเตียงตึงมากๆนะครับปัจจุบันวันนี้ครับ โทษนะเมื่อวานนี้ครับนะครับมีผู้ป่วยที่เดินไปคัดกรองที่ศูนย์นิมิบุตรเนี่ยประมาณ สามถึงสี่สิบ คน นะครับแต่เหลือคงค้างที่นิมิบุตรเพราะสามารถส่งออกไปได้ทั้งหมดเนี่ยตอนนี้เหลือแค่เก้าคนเท่านั้นนะครับเราก็แพลนครับมีการวางแผนเผื่อไว้นะครับว่าที่ศูนย์นิมิบุตรนี้เราจะ ทำการเหมือนกับ ย้ายการให้บริการ คือตัวนิมิบุตรเนี่ยจะปิดตัววันที่สามสิบกันยาและเราจะมีโรงพยาบาลสนามที่เลิศศิลป์นะครับขออนุญาตนำเรียนพี่น้องประชาชนว่าอันนี้ต้องขอบคุณทางเครือ ซี พี นะครับที่ช่วยสนับสนุนในเรื่องของการ จัดตั้งโรงพยาบาลสนามที่เลิศศิลป์ซึ่งจะเป็นโรงพยาบาลสนามสีเหลืองสีแดงประมาณสักสองร้อยเตียงบวกกับการเป็นศูนย์แรกรับและส่งต่อด้วยเพราะว่าถ้ามีหลายที่เนี่ยการบริหารจัดการก็ค่อนข้างยากนะครับนี่ก็เป็นการเตรียมการไว้ครับว่าสามสิบกันยาเนี่ยที่โรงพยาบาลสนามเลิศศิลป์จะเปิดทำการรวมทั้ง ให้บริการในเรื่องของการแรกรับและส่งต่อแทนที่นิมิบุตรนะครับเพราะว่าตอนนี้จำนวนที่ นิมิบุตรเองเนี่ยก็ผู้ป่วยน้อยละนะครับแล้วก็คนที่ทำงานที่นิมิบุตรนี่ทำงานมาตั้งเมษตั้งแต่ปลายเมษานะครับก็ค่อนข้างจะตึงตัวนะครับก็จะมีการเหมือนกับเปลี่ยนกะกันให้เขาไปพักบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นความคืบหน้าในเรื่องของตัวชี้วัดที่เราสามารถบอกได้ว่าความตึงตัวของเตียงเป็นยังไง ถัดมาก็คือที่บุษราคัมครับ ที่บุษราคัมก็เช่นกันนะครับเคยขยายขึ้นไปสูงสุดเนี่ย สามพัน กว่าเตียงนะครับตอนหลังก็ต้องปิดไปฮอลล์หนึ่งแล้วก็เหลือ สองพันสองร้อย เตียง ตัวเลขข้างล่างสุดนะครับบรรทัดล่างสุดจะเห็นว่าตอนนี้ว่างอยู่ถึง หนึ่งพันสามร้อย กว่าเตียงมีผู้ป่วยครองเตียงอยู่แปดร้อยกว่าคน นะครับซึ่งคาดการเอาไว้เพราะว่าสัญญา จะหมดกับทาง Impact เนี่ยนะครับเมืองทองธานีประมาณสิ้นเดือนตุลาคม ทั้งนี้และทั้งนั้นอีกครั้งนะครับ เราจะมีการประเมินสถานการณ์นะครับประมาณปลายเดือนกันยานี้อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าหลังจากที่เหมือนกับเราคลายล็อกบางส่วนเนี่ยนะครับเราก็จะดูว่าจำนวนผู้ป่วยกลับพุ่งขึ้นไปอีกไหม ทั้งหลายทั้งปวงจะมีการประเมินเป็นระยะระยะซึ่งขออนุญาตนำเรียนพี่น้องประชาชนให้สบายใจได้ครับว่า เฉพาะในกรุงเทพมหานครเนี่ยมีการที่พูดคุยกันทุกอาทิตย์นะครับทั้งในส่วนของกรุงเทพมหานครโรงเรียนแพทย์ กรมการแพทย์โรงพยาบาลเอกชนและก็โรงพยาบาลของทหารตำรวจที่พูดคุยกันร่วมกับภาคประชาสังคมในการที่จะปรับเปลี่ยนสถานการณ์อย่างที่ผมนำเรียนไปตลอดนะครับว่าโควิดนี่เราต้องเร็ว นะครับเพราะว่าการปรับเปลี่ยนสถานการณ์เนี่ยเราจะต้องเตรียมการอยู่ตลอดเวลาอันนี้ก็เป็นในส่วนที่เป็นตัวชี้วัดเร็วๆสอง สองตัวครับคือที่นิมิบุตรและบุษราคัมที่จะเป็นตัวบอกว่าการบริหารจัดการเตียงเนี่ยเป็นยังไงบ้างซึ่งก็เรียนยืนยันอีกครั้งว่าตอนนี้การบริหารจัดการเตียงรวมถึงเตียงสีแดงด้วยนะครับค่อนข้างจะสบายขึ้นแล้วนะครับผู้ป่วยที่ต้องการเข้าโรงพยาบาลแม้แต่สีแดงเนี่ยภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงเราก็หาเตียงให้ได้แล้วนะครับ สุดท้ายที่คงขออนุญาตนำเรียนนะครับ ก็จะเป็นเรื่องการเตรียมความพร้อมอย่างที่ผมนำเรียนไปแล้ว ยังขออนุญาตยืนยันอีกครั้งนะครับว่าเรายังเตรียมความพร้อมขั้นสูงสุด โดยเฉพาะในกรุงเทพและปริมณฑล นะครับแล้วก็โดยเฉพาะสำหรับกับกลุ่มผู้ติดเชื้อสีเหลืองและสีแดงเพราะสีเขียวตอนนี้เราคิดว่า Home Isolation และ Community Isolation เนี่ยเป็นคำตอบได้แล้วนะครับ เพราะถ้ามีการระบาดระลอกใหม่อย่างที่ผมนำเรียนเราจะเฝ้าดูประมาณสิ้นเดือนกันยาต่อตุลาเนี่ยนะครับว่าผลจะเป็นยังไงแล้วเราก็จะมีการเตรียมได้มีการพูดคุยกันทั้งทุกภาคีเครือข่ายในกรุงเทพนะครับว่าเตียงสีเหลืองและสีแดงในโรงเรียนแพทย์ใน โรงพยาบาลของกรุงเทพมหานครของกรมการแพทย์รวมถึงเอกชนและทหารตำรวจเราจะยังคงไว้ก่อนนะครับเพื่อเตรียมรับสถานการณ์ถ้ามีการระบาดระลอกใหม่เกิดขึ้นนะครับในกลุ่มผู้ติดเชื้อสีเขียวผมเรียนไปแล้วนะครับก็จะใช้ เอช ไอ กับ ซี ไอ เป็นหลักซึ่งตอนนี้ทางกรมร่วมกับนะครับทางสปสช.และก็ทางสรพนะครับหรือ เอช เอ ที่ทำการประเมินคุณภาพโรงพยาบาลเรากำลังประเมินคุณภาพในเรื่องของ เอช ไอ ซี ไอ นะครับว่าได้มีการดูแลตามมาตรฐานที่เราวางไว้ไหมนะครับเพราะว่ามีการขยายการดูแลเรื่อง เอช ไอ ไปถึงคลินิกเราก็ยังอยากให้คงคุณภาพตรงนี้ไว้อยู่นะครับ ในขณะเดียวกัน เรื่องของยานะครับเพราะตอนนี้มี ข่าวการระบาดของสายพันธุ์ใหม่ในต่างประเทศ เช่นสายพันธุ์มิวเนี่ยนะครับที่มีคนบอกว่าอาจจะหนีวัคซีนหนีภูมิได้ดีเนี่ย ขณะนี้ต่างประเทศก็มีการวิจัยในเรื่องของยานะครับหลายๆตัวที่อยู่ในเฟสสองต่อเฟสสามแล้วก็จะได้ผลในสิ้นเดือนกันยายนนี้บ้างตุลาบ้างพฤศจิกาบ้างขออนุญาตเรียนว่าทางกระทรวงสาธารณสุขไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ได้มีการพูดคุยกับบริษัท ที่เป็นผู้แทนยาของต่างประเทศทั้งหมดเนี่ยนะครับว่าตอนนี้ในต่างประเทศเช่นที่มีเอาข่าวออกมาแล้วคือโมนูพิลาเวีย นะครับมียา protease inhibitor ของทางไฟเซอร์ ถ้าโมนูนี่เป็นของทาง เอ็ม เอส ดี นะครับเราก็ได้มีการพูดคุยเจรจากันอยู่นะครับว่าถ้าเขาทดลองในเฟสสามแล้วได้ผลดีมีการขึ้นทะเบียนที่ถูกต้องเราก็จะรีบนำมาใช้ถ้ามีการระบาดในระลอกถัดไปอันนี้เป็นการเตรียมการทั้งหมด รวมถึงการที่จะมีการศึกษาการใช้ยาในในประเทศไทยเองนะครับคณะแพทย์นะครับ ของโรงเรียนแพทย์นะครับของกรุงเทพมหานครของกรมการแพทย์เองก็ได้มีการพูดคุยกันนะครับแล้วก็แบ่งหน้าที่กันในการทำการประเมินนะครับไม่ว่าจะเป็นยาฟาวิพิลาเวียฟ้าทลายโจรหรือยาอื่นๆนะครับที่ใช้กันอยู่ก็ได้มีการประเมินแล้วก็ผลการศึกษาวิจัยคงจะออกทยอยออกมาในเดือนสองเดือนนี้นะครับ ทั้งหลายทั้งปวงนี้รวมไปถึงคือทั้งหมดนี้เนี่ยที่ผมเรียนไปเนี่ยเป็นผู้ติดเชื้อผู้ป่วยโควิดเป็นส่วนใหญ่อย่างไรก็ตามต้องยอมรับว่าในช่วงปีกว่าที่ผ่านมาผู้ป่วยโรคอื่นๆอาจจะเสียโอกาสไปบ้างตอนนี้เรากำลังเตรียมรูปแบบการแพทย์วิถีใหม่ซึ่งจริงๆทำมาตลอดนะครับในช่วงปีที่ผ่านมาแต่กำลังจะใช้คำว่า resume นะครับ medical service ของเรื่องอื่นๆนะครับก็จะพยายามเป็น new normal medical service เป็นการแพทย์วิถีใหม่มากขึ้นแล้วก็กำลังมีการเปลี่ยนกะอย่างที่ผมนำเรียนนะครับเพราะว่าในช่วงที่มีการระบาดมากๆเนี่ยเราต้องดึงบุคลากรจากภาคส่วนอื่นๆที่ไม่ใช่คนที่ดูแลโรคติดเชื้อหรือโรคปอดเนี่ยมาดูเรื่องของโควิดตอนนี้เราก็กำลังจะหมุนเวียนนะครับผู้บุคลากรเหล่านั้นกลับไปทำหน้าที่นะครับในงานประจำของเขาแต่ใช้ในลักษณะของเป็น new normal ที่จะใช้เทคนิคนะครับหรือดิจิทัลอื่นๆเนี่ยเข้ามาช่วยใช้กับผู้ป่วยในประเภทอื่นๆต่อไปอันนี้ก็เป็นการเตรียมการทั้งหมดนะครับก็ต้องขอขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์ที่อยู่หน้างานที่เหนื่อยมาตลอดสี่เดือนนี้นะครับแล้วเราก็ยังยืนยันครับบุคลากรหน้างานก็ยืนยันเสมอว่าเรายินดีที่ทำให้ดีที่สุดเพื่อทุกชีวิตครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณท่านอธิบดีกรมการแพทย์นะครับกับข้อมูลซึ่งค่อนข้างเป็นข่าวดีนะครับจำนวนผู้ป่วยลดลงแล้วเตียงก็ยังว่างเพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นสีเขียวสีเหลืองหรือสีแดงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งศูนย์พักคอยในชุมชนเนี่ยหรือที่เรียกว่า community isolation มีเตียงว่างถึง เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ทีเดียวนะครับแล้วก็มีข่าวว่าโรงพยาบาลบุษราคัมก็จะมีการพิจารณานะครับอาจจะปิดในช่วงสิ้นเดือนตุลาคมเช่นเดียวกับศูนย์นิมิบุตรที่จะมีการปิดวันที่สามสิบกันยายนมีคำถามหนึ่งคำถามครับกับกรณีที่จะมีการปิดศูนย์ที่อาคารนิมิบุตรว่าหลังจากปิดแล้วอย่างที่ท่านอธิบดีบอกครับว่า ผู้ป่วยถ้าเกิดขึ้นมีเนี่ยก็จะสามารถไปใช้ที่โรงพยาบาลสนามเลิศศิลป์คำถามคือบอกว่านอกจากนี้แล้วสามารถมีการรองรับนะครับจะไปใช้ที่อื่นอีกหรือไม่อย่างไรครับในกทมและปริมณฑลครับ
ครับโดยหลักก่อนถ้าเป็นศูนย์แรกรับและส่งต่อนะครับเดิมจริงๆเนี่ยเราเคยวางแผนว่าจะมีสักสามจุดนะครับแต่ว่า อาจจะติดขัดด้วยการบริหารจัดการนะครับเพราะฉะนั้นศูนย์แรกรับและส่งต่อเนี่ยโดยหลักก็ยังคงเป็นในบทบาทของกรมการแพทย์ ซึ่งอย่างที่นำเรียนไปว่าเราใช้คำว่าเราจะย้ายจากนิมิบุตรไปที่เลิศศิลป์นะครับเพื่อหนึ่งส่วนหนึ่งก็คือ save บุคลากร เพราะที่เลิศศิลป์เนี่ยจะมีฝั่งตรงกันข้ามของโรงพยาบาลเลิศศิลป์นะครับที่เป็นที่ว่างอยู่สามไร่ อีกครั้งต้องขอบคุณทาง ซี พี นะครับที่กรุณามาสนับสนุนในการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามประมาณสองร้อยเตียง เราก็จะใช้ตรงนั้นแหละครับเป็นในส่วนของศูนย์แรกรับไป แต่ต้องขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้ครับคือโดยส่วนใหญ่เหมือนที่เรียน ถ้าพี่น้องประชาชนตรวจด้วยตัวเอง ซึ่งเข้าใจว่าในเดือนนี้นะครับและถัดๆไปเนี่ย เอ ที เค จะแพร่หลายมากขึ้น ถ้าท่านตรวจด้วยตัวเองและเป็นบวกเนี่ยท่านสามารถโทรไปหนึ่งสามสามศูนย์ได้ ไม่ต้องไปศูนย์แรกรับอะไรนะครับ ยกเว้นว่าท่านติดต่อที่ไหนแล้วไม่ได้อะไรยังไงเลย แล้วค่อยไปศูนย์แรกรับและส่งต่อ ก็ถ้าเรียนตรงๆก็เหมือนกับทางศูนย์แรกรับและส่งต่อเนี่ยเป็นแก้มลิง สำหรับ พี่น้องประชาชนบางท่านท่านในช่วงที่ท่านมีการระบาดโทษนะมีการระบาดระลอกใหม่ขึ้นมา และจำนวนผู้ป่วยค่อนข้างตึงเนี่ยท่านไปที่โรงพยาบาลเลิศศิลป์ได้นะครับโรงพยาบาลสนามเลิศศิลป์นะครับส่วนตรงนั้นก็จะเป็นแก้มลิงเท่านั้นนะครับเพราะว่าโดยส่วนใหญ่ก็ไปหนึ่งสามสามศูนย์ถ้าเป็นในส่วนของ Home Isolation ถ้าเป็น Community Isolation อีกครั้งหนึ่งสามสามศูนย์ก็ได้ หรือเบอร์ประจำเขต ซึ่งกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับต้องขอบคุณท่านผู้ว่าที่จัดสรรให้มีเบอร์ประจำเขต ท่านอยู่เขตไหนไปเขตนั้น ก็จะมีว่าถ้าท่านอยู่ Home Isolation ไม่ได้ไป Community Isolation อย่างที่ผมนำเรียนไปแล้ว ตัวเลขของทั้ง เอช ไอ ซี ไอ เนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะโดยเฉพาะ ซี ไอ เนี่ยจะยังคงจำนวนเตียงไว้อยู่ ความร่วมมือกับทางภาคประชาสังคมเนี่ยก็ยังมีการเตรียมการไปเรื่อยๆนะครับยังมีการเตรียมการโรงพยาบาลสนาม บางส่วนสำหรับผู้ป่วยติดเตียง ก็อันนี้มีการเตรียมเผื่อไว้ด้วยครับ
ครับวันนี้ก็หมดประเด็นคำถามครับท่านอธิบดีมีอะไรจะทิ้งท้ายถึงพี่น้องประชาชนอีกสักเล็กน้อยไหมครับ
ครับก็คงขออนุญาตฝากนะครับว่าเข้าใจครับว่า ทางการแพทย์กับทางเศรษฐกิจคงต้องหาจุดที่ balance ที่เหมาะสมนะครับช่วงนี้คลายล็อกพี่น้องประชาชนก็คงตามข่าวผมเองก็ตามข่าวดู ว่าช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็คงมีคนที่ ไปใช้ในส่วนของบริการร้านอาหาร นะครับเห็นมีบางที่นี่ไปเข้าคิวกันถึง สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับก็คงขออนุญาตฝากตรงนี้ว่าก็ยังอยากให้ป้องกันตัวเองให้ดีที่สุดนะครับใส่หน้ากากนี่แหละครับที่ผมใช้คำว่าแยกอากาศ คำว่าแยกอากาศคือใส่หน้าใส่หน้ากากเนี่ยป้องกันตัวเองได้ดีมากนะครับผมนำเรียนอีกครั้งจริงๆเคยนำเรียนบาง บางบางช่วงไปแล้วนะครับช่วงที่ไป ราชการนะครับที่สมุทรสาครวันที่ท่านผู้ว่าปูป่วย ผมก็นั่งห้องเดียวกับท่านผู้ว่าปูอยู่ สี่สิบ นาทีนะครับแต่ต่างคนต่างใส่แมส ว่าเย็นนั้นเป็นวันที่ท่านผู้ว่าต้องไปแอดมิดแต่ว่าผมกักตัว สิบสี่ วันก็ไม่ติดเชื้อก็เรียนยืนยันว่าหน้ากากเนี่ยนะครับเป็นอาวุธสำคัญนะครับในการป้องกันตัวเอง ถ้าจำเป็นจริงๆต้องถอดหน้ากากในระหว่างที่รับประทานอาหารก็อยากให้พูดคุยกันน้อยๆนะครับเพราะถ้าพูดคุยมากๆตรงนั้นเราทราบดีว่าการแพร่กระจายเนี่ยแพร่กระจายทางละอองลอยโดยเฉพาะในที่ที่อากาศปิดนะครับจะเป็นละอองลอยแล้วมันจะหมุนอยู่ตรงนั้นนะครับก็ควรจะต้องเฝ้าระวังมากที่สุดใส่หน้ากากล้างมือเว้นระยะยังเป็นมาตรการที่สำคัญแต่ก็ขอเรียนยืนยันอีกครั้งครับว่าบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขก็เตรียมการขั้นสูงสุดนะครับว่าปลายกันยาหรือตุลาคมนี้ถ้าจะมีการระบาดกลับมาใหม่เราก็เตรียมในส่วนของเตียงนะครับที่จะดูแลพี่น้องประชาชนหรือแม้กระทั่งการประเมินมาตรการ Home Isolation นะครับก็อยากให้ช่วยกันครับนะครับ ร่วมแรง ร่วมใจนะครับพาไทย ฝ่าภัยโควิดผมคิดว่าเราชนะได้ก็คงขออนุญาตฝากประเด็นเท่านี้ครับ
ครับในวันนี้ต้องขอขอบพระคุณครับท่านอธิบดีกรมการแพทย์ครับนายแพทย์สมศักดิ์ อรรฆศิลป์ครับขอบคุณครับ ครับอย่างที่ท่านอธิบดีกรมการแพทย์ได้พูดไปนะครับว่าหลังจากที่ทางรัฐบาลได้ประกาศมาตรการผ่อนคลายในวันที่หนึ่งกันยายนนะครับช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี้ก็มีพี่น้องประชาชนนะครับออกไปรับประทานอาหารกันเพิ่มขึ้นในห้างสรรพสินค้าหรือใน community mall นะครับซึ่งตรงนี้เป็นจุดเสี่ยงตอนที่เรารับประทานอาหารร่วมกันเนี่ยเรามีการถอดหน้ากากในช่วงรับประทานอาหารประการด่านสุดท้ายของท่านได้ถูกถอดออกไปแล้ว ท่านจะมีวิธีในการป้องกันตัวอย่างไรในวันนี้ครับเรามีคำแนะนำสำหรับผู้ประกอบการและผู้บริโภคที่เข้าไปรับประทานอาหารในห้างสรรพสินค้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งส่วนใหญ่จะเป็นระบบปิดที่เป็น มีเครื่องปรับอากาศคำแนะนำมีอย่างไรวันนี้เรามาดูกันครับมีเจ็ดข้อด้วยกันสำหรับการยกระดับมาตรการร้านอาหาร ในผู้ประกอบการครับพนักงานรวมไปจนถึงผู้บริโภคนะครับข้อแรกเลยก็คือว่า งดจัดบริการอาหารประเภทบุฟเฟ่นะครับหรือสลัดบาร์หรือหมูกระทะครับในรูปแบบที่ผู้บริโภคต้องไปบริการด้วยตนเองซึ่งกรณีนี้ มีความเสี่ยงในการที่เราอาจจะไปสัมผัสใกล้ชิดกันในช่วงที่มีการไปตักอาหารเพราะฉะนั้นครับ การบริโภคแบบนี้นะครับการประกอบกิจการแบบนี้ยังงดอยู่นะครับข้อที่สองครับเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลและโต๊ะอาหารนะครับ อย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตรแต่หากมีพื้นที่จำกัดครับให้ทำฉากกั้นสำหรับพื้นที่ปิดหรือพื้นที่ที่มีเครื่องปรับอากาศนั้นรับประทานได้ไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จำนวนเก้าอี้ที่นั่งนะครับส่วนพื้นที่เปิดโล่งนั้นได้ไม่เกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับและจำกัดระยะเวลาในการนั่งรับประทานอาหารครั้งหนึ่งไม่เกินหนึ่งชั่วโมง ประการที่สามครับ ต้องเปิดประตูหน้าต่างนะครับอย่างน้อยสามสิบนาทีนะครับก่อนเปิดเครื่องปรับอากาศและหลังการปิดระบบปรับอากาศด้วยนะครับก็ให้มีการเปิดประตูหน้าต่างด้วยนะครับอย่างน้อยสามสิบนาทีข้อที่สี่ครับจัดอุปกรณ์กินอาหารทุกชนิดเช่นเช่นช้อนช้อนส้อมนะครับช้อนกลางแก้วน้ำเฉพาะบุคคลครับ และต้องไม่ใช้ช้อนกลางร่วมกันนะครับอันนี้สำคัญมากนะครับโดยเฉพาะ ท่านที่ไปรับประทานพวกสุกี้จิ้มจุ่มอะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้องมี ของอุปกรณ์ส่วนตัวนะครับ ข้อที่ห้าครับจัดบริการเจลแอลกอฮอล์ครับประจำทุกโต๊ะอันนี้สำคัญมากครับข้อที่หกครับทำความสะอาดโต๊ะเก้าอี้ทันทีหลังใช้บริการนะครับหลังมีผู้ใช้บริการก็ต้องทำความสะอาดและสุดท้ายครับหมั่นทำความสะอาดจุดสัมผัสร่วม โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับที่สำคัญก็คือห้องน้ำนั่นเองควรจะต้องมีการทำความสะอาด ทุกๆ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงอันนี้ก็ถี่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งและนี้ก็คือด้วยความปรารถนาดีนะครับจากกระทรวงสาธารณสุขครับ ก็ขอให้ทุกท่านครับใช้การป้องกันตัวเองขั้นสูงสุดที่เรียกว่าครอบจักรวาล Universal Precaution Prevention นะครับ ทุกคนครับทุกที่ทุกเวลาเพื่อความปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า ครับในวันนี้ต้องขอขอบพระคุณล่ามภาษามือจากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จากจังหวัดนนทบุรีสำหรับการสื่อสารผู้บกพร่องทางการได้ยินวันนี้ผมนายแพทย์เอกชัยครับโฆษกกรมอนามัยผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมสุขภาพขอลาพี่น้องประชาชนไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลา สิบสามจุดสามศูนย์ น.ครับสวัสดีครับ